สวัสดีครับ จากร้านบายพัดเบาะนะครับผมคันนี้เป็น Mitsubishi E-CAR นะครับ เปลี่ยนเบาะคู่หน้ามือสองเป็นอ่าเบาะ Honda นะครับ CRZ เนาะเบาะหุ้มหนังขึ้นใหม่นะครับ หนังตึงตะเข็บตรงนะครับ หนังดำตะเข็บแดง ประกันหนังให้ สอง ปีครับผม เบาะนั่งกระชับตัวนะครับ ค่อนข้างมีปีกลังเลื่อนคล่องๆเลยมือเดียว แล้วก็ ปรับสูงได้ครับโช้คขึ้น โช้คลง ด้านหลังมีกระเป๋าให้ครับผมสองข้างเลยซ้ายและขวา เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายครับ มีด้านซ้าย ด้านคนนั่งนะครับรางยูมือเดียวคล่องๆเลย การแปลงขาติดตั้งครับ ต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ใช้เหล็กให้หนาไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับ รับประกันให้ดูแลให้หลังการติดตั้ง ตัวนี้มีตัวพับ อ่าสองประตู ขับนอนได้เยอะนะครับ อ่านอนได้เยอะนะครับผม ผมปรับตัวล็อก แน่นๆ ยังไงก็ฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ